สรุปนะครับสำหรับเจ้าตัวของ Dnsys X1 Exoskeleton ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้งานได้จริงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับตัวเบาหวิว แล้วก็อาจจะยังมีผลกระทบต่อร่างกายอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ป่วยหรือมีปัญหาทางด้านการเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยคิดว่าตัวนี้จะตอบโจทย์ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น และจริงๆอาจจะไม่แนะนำด้วยนะ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยจะยังไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดอยากจะสั่งมาเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาจากต่างประเทศเท่านั้น โดยราคารวมๆเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปสูงถึง 50,000 บาทได้เลย รายละเอียดในแต่ละข้อมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังกันเลยครับ กิมลองให้นะครับผมก็หลังจากที่คลิปที่แล้วเราพาไปปีนเขาวงพระจันทร์กันมาเรียบร้อย 3,790 ขั้น สภาพก็ตามนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูก็ฝากไปดูกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ให้คุ้มกับที่เราไปเหนื่อยกันมา โดยในคลิปที่แล้วเนี่ยคือเราก็มีบอกกันเนาะว่าคือการที่เราเอาไปเดินขึ้นบันไดแบบนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่ประโยชน์ที่แท้จริงของเจ้าตัวของ Dnsys ตัวนี้ขนาดนั้นใช่ไหมคลิปนี้เราเลยจะพาไปลองอันที่เขาแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่งนะครับหรือว่าแบกน้ำหนัก แล้วก็ที่คน request ถามมาว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเอาไปใช้ปั่นจักรยานน่าจะช่วยด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ไปลองกันมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อนี้ก็เพื่อที่จะได้ประสบการณ์แบบตรงๆจริงๆ เอามาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกัน และนอกจากนั้นนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายการทำงานของเจ้าตัวของ dnsys X1 ตัวนี้เนี่ยให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วย รวมถึงเราไปซื้อมาได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตอนทดสอบเนี่ยมันออกมาเป็นอย่างไรบ้าง
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะ มาไปลองกันก่อนแล้วกันสักรอบหนึ่งว่า มัน จะช่วยได้ขนาดไหนสำหรับการใส่วิ่งนะครับผมโอเคไปกันดีกว่าไป
ส่วนเรื่องของโหมดการใช้งานเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีให้เลือกปรับเนี่ยทั้งหมด 6 โหมดด้วยกันนะครับ โดยตัวพื้นฐานเนี่ยเปิดเครื่องมาเนี่ยอันนี้จะเป็นโหมด transparent เนาะก็คือมันจะไม่มีการช่วยใดๆนะครับเราก็จะมีการปรับบวกเนี่ยขึ้นไป 3 แล้วก็มีปรับ Aqua เนี่ย2นะครับ ซึ่งความรู้สึกที่มันรู้สึกได้เนี่ยหลักๆเลยก็คือถ้าเปิดโหมด Boost เนี่ยอันเนี้ยตอนวิ่งเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราสับขาเนี่ยไวขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ
อ่ะอันเนี้ยโหมด Eco เนี่ยจริงๆจะค่อนข้างเหมาะกับแบบ มาเดินครับก็เดินชิวๆอะไรอย่างนี้ไปเนาะก็จะช่วยลด แรงที่ใช้ในการเดินได้ถ้าเกิดว่าไปเดิน track เดินเล่นทั่วไปอย่างเงี้ยอันเนี้ย สำหรับคนสูงอายุเนี่ยก็น่าจะใช้เป็นโหมดเนี้ยสำหรับไว้สำหรับเดินช่วยเดินตาม ลูกหลานได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเริ่มวิ่งเงี้ยมันจะมี2อันก็คือจะเป็นตัว สปอร์ตกับ boost เนาะซึ่งเดี๋ยวเราลองสปอร์ตดูก่อนนะ คือลักษณะของสปอร์ตเนี่ย มันจะค่อนข้าง แบบมีแรงช่วยเสริม ทันกับตอนวิ่งอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่มันแบบ เติมแรงเลยเนี่ยอันเนี้ยจะต้อง เอาเป็นโหมด boost นะอันนี้เหมือนกับว่าเขาอะ จะยกขานำเราเลยด้วยซ้ำไป อ่ะเดี๋ยวเรามาจะเปิดโหมด boost นะ โอ้โห ขาออกแรงน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากจากการที่ เราปล่อยให้มัน วิ่งแทนเรานะ เนี่ยซึ่งวิ่งเร็วขนาดเนี้ย จริงๆถือว่าอันนี้นี่หอบน้อยมากเลยนะ แม้ว่า เราจะบอกว่ามันช่วย save แรงไปเยอะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เหนื่อย แล้วจริงๆผมยังรู้สึกว่า จบอันเนี้ยกล้ามเนื้อผมล้าแน่
มาอธิบายในเรื่องการทำงานของมันสักนิดนึงก่อนละกันนะครับ โดยส่วนประกอบหลักๆของ dnsys เนี่ยที่ทำให้มันแตกต่างจากพวกสายรัดทั่วไปเนี่ยคือจะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือพวก AI พวกเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีมอเตอร์อยู่ 2 ข้าง ซ้ายขวา และบริเวณที่เป็น contact กับตัวของร่างกายเราเนี่ยมันจะมีเป็นทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนะ ก็คือจะเป็นที่บริเวณเอวสายรัดตรงนี้นะครับ และสายรัดอีกส่วนนึงเนี่ยอันนี้ก็จะมารัดที่บริเวณต้นขานะครับ การทำงานของมันเนี่ยก็คือหลักๆก็จะเป็นตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะออกแรงในการยก ซึ่งที่มันมีมอเตอร์นี้มาเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เวลาเรายกขาเนี่ยเราจะออกแรงน้อยลงกว่าเดิม ไอตอนเนี้ยไอตอนที่เราเดินตอนที่เราวิ่งเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าตัวเครื่องตัวมอเตอร์มันจะช่วยลดภาระของกล้ามเนื้อของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยล้าช้าลงกว่าเดิมนั่นเองนะครับโดยตอนที่วิ่งเสร็จเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกว่าคือรู้สึกเลยนะว่าการใส่เจ้าตัวของ dnsys เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ตอนที่วิ่งเนี่ยมันรู้สึกว่าเราใช้พลังงานในการวิ่งเนี่ย น้อยลงกว่าเดิม พอถอดหรือว่ามันก็จะรู้สึกแหละว่าเราต้องยกเท้าเอง เราต้องแบบจะเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมในระดับหนึ่ง
ตอนนี้ก็หลังจากถอดตัว dnsys นะครับผมเดินมาประมาณเกือบโลเนี่ย ถ้าเกิดว่า เปรียบเทียบระหว่าง ถอดกับใส่เนี่ย ค่อนข้างชัดเจนว่าต่าง ตัวมันอาจจะดูเหมือนเบาลงจากการที่เราไม่ต้องแบกตัว 1.6 กิโลนะ แต่ พอได้มันมาช่วยจริงก็ถือว่า รู้สึกว่ามันก็เบาลงกว่าเดิมเยอะเหมือนกันจริงๆนะครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ตัวของทาง dnsys เองเนี่ยเขาบอกว่าตัว X1 เนี่ยน่าจะช่วยได้ดีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำการแบกเป้แบกสัมภาระนะครับผมไปหนักๆเนี่ยมันจะช่วยลดภาระที่เรารู้สึกเนี่ยไปได้อยู่ประมาณ 30% เลย ในที่นี้อันนี้เราก็ไปทำการแบกเป้ที่น้ำหนัก 10 กิโล กว่าๆมาด้วยนะครับ
อันนี้เรากำลังกอด น้ำ 9 กิโลนะบวกกระเป๋าเข้าไปด้วยเนี่ยก็น่าจะรวมๆอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลได้นะฮะ ก็จากที่ลองสะพายทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ ถามว่าช่วยขนาดไหน เหมือนเดิมตอนแรกอะ คิดว่าเหมือนจะไม่ช่วย แต่ พอเปิดเป็นโหมด transparent ที่ไม่ให้มันช่วยเลยเนี่ย สุด <laughs> คือรู้สึกเหมือนกับ อยู่ดีเหมือนมีผีมาขี่ตัวอะไรมานะทำให้เราแบบ แทบก้าวขาไม่ออกอ่ะ ผมเข้าใจว่าก็จะเป็นเรื่องเดิมเนาะที่ มันถ่ายน้ำหนักเนี่ยไปลงที่ขาหมดแล้ว แล้วก็ได้มอเตอร์ของ Dnsys เนี่ย เป็นช่วยยกเอาไว้นั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันเบาลงกว่าเดิม แต่ ข้อควรรู้อย่างหนึ่งก็คือการใช้เจ้าตัว Dnsys เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า ร่างกายเรารับน้ำหนักน้อยลงกว่าเดิมเนาะ ผมเข้าใจว่าตัวของขาตอนยกเนี่ยมันใช้แรงน้อยลงกว่าเดิมก็จริง แต่ว่าตอนที่เราย่ำ ลงไปแล้วเนี่ย ตัวข้อเข่า ข้อเท้าอะครับผม มันจะยังต้องรับน้ำหนักเนี่ยที่บวกเพิ่มขึ้นมาอย่างในที่นี้ประมาณ 10 กิโลเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าร่างกายของคุณไม่ได้โดน train มา สำหรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ผมว่า มันก็แอบ มีห่วงเหมือนกันนะ ว่า ร่างกายคุณรับไหวหรือเปล่านะครับ ฟังหูไว้หูแล้วกันอันนี้ผมว่ามันเป็นความรู้สึก ของแต่ละคนที่รู้สึกเองนะครับ ซึ่งตอนที่เอาไปใช้เนี่ย ลองเทียบกันดูแล้วกัน transparent โหมด sport หรือว่าลองถอดไปเลย ซึ่ง เนี้ยอันเนี้ยตัวผมเองผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต่างแหละ ต่างพอสมควรเลยด้วย
ซึ่งตอนที่สะพายเป้เนี่ยโดยปกติน้ำหนักเนี่ยมันจะกดลงที่ไหล่ไหลลงมาที่หลังนะครับแล้วก็ถ่ายลงมาที่สะโพกเนาะตอนที่เราเดินนะซึ่งโดยปกติเนี่ยคือร่างกายก็ต้องใช้กล้ามเนื้อหลังแล้วก็ขาในการรับภาระของน้ำหนักต่างๆนะครับแต่ว่าพอใส่ไอตัว dnsys X1 แล้วเนี่ยสายรัดเอวเนี่ยอันนี้เราก็จะใส่ให้มันแน่นพอดีใช่ไหมครับแล้วพอเราสะพายเป้เนี่ยคือแรงกดของเป้เนี่ยมันจะโดนถ่ายผ่านสายรัดเนี่ยเข้าไปที่โครงอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไหลต่อมาที่ขาโดยตรง ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้กล้ามเนื้อส่วนล่างนะครับแล้วก็สะโพกเนี่ยรับแรงน้อยลงกว่าเดิม ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับการใส่เป้ที่จะมีเป็นตัวของตัว support สะโพกเนี่ยเข้ามาในตัวด้วยนั่นเอง แต่พอเราใส่ตัว Dnsys ไปเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีทั้ง frame แล้วก็มีแรงผลักจากมอเตอร์เสริมเข้าไปนะครับ มันก็ช่วยให้รู้สึกว่ามันเบาลงกว่าเดิมนั่นเองเนาะ จากเดิมเวลาที่เราเดินเนี่ยตัวข้อต่อสะโพกของเราเนี่ยอาจจะต้องออกแรงหมุนสักประมาณ 50 นะครับ แต่พอใส่เจ้าตัวของ dnsys ไปเนี่ยอันนี้อาจจะออกแรงเหลือเพียงแค่ 20 เท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็เรียกว่าอาจจะลดภาระกล้ามเนื้อไปอยู่ที่ประมาณ 40% เลย โดยเป้ที่มันหนัก 10 กิโลนิดๆตรงนี้เนี่ย มันก็จะได้ความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามันเบาลงกว่าเดิมเนาะรู้สึกเหมือนกับแบกประมาณ 6-7 กิโลอะไรประมาณนั้นในทางกล้ามเนื้อนะครับ แล้วพอไปเปรียบเทียบกับการที่ถอดออกแล้วก็เดินแบกไปเนี่ยบอกเลยว่ามันต่างกันแบบสุดๆมากๆ เพราะว่ามันทำให้แบบการก้าวขาแต่ละก้าวเนี่ยมัน เราจะรู้สึกเลยว่ามันช่างหนักเหลือเกิน เพราะว่านอกเหนือจากร่างกายของเราแล้วเนี่ยคือขามันยังต้องเอาน้ำหนัก อีก10กว่าโลนะครับผมมาลงที่ต้นขาของเราด้วยนั่นเองนะครับมันก็เลยแบบโอ้โหมันจะหนักไปไหนเนี่ย โดยเรื่องของการแบกน้ำหนักเนี่ยอันนี้ผมว่าตัวของ dnsys X1 เนี่ยมันช่วยได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆอยู่เหมือนกันนะมันมีเรื่องของการรัดหลังเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวประเด็นหลักนะครับแล้วก็พอน้ำหนักมันถ่ายลงมาที่ต้นขาแล้วก็ตัวของมอเตอร์เนี่ยมันช่วยยกขาเนี่ยอันนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกันว่ามันทำให้น้ำหนักจาก10กิโลเนี่ยมันหายไปอยู่พอสมควรส่วนเรื่องของการปั่นจักรยานเนี่ยอันนี้เราก็ไปทดสอบมาเหมือนกัน
อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบปั่นจักรยานกันนะครับผม ก็คือ จริงๆต้องบอกไว้นิดนึงว่า ตัวของ exoskeleton เนี่ยคือเขาก็มีบอกเอาไว้อยู่แล้วนะว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะ สำหรับการเอามาปั่นจักรยานนะครับเพราะว่า ตัว ลักษณะที่มันช่วยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการเคลื่อนที่แบบของการเดินนะครับไม่ใช่ การเคลื่อนที่แบบแนวตั้ง อย่างการปั่นจักรยานนะครับเพราะเกิดว่า เราลองดูที่ หน้าจอนะครับผม ก็จะเจอว่า มันแทบจะ ไม่ได้มีการใช้พลังงาน แต่อย่างใดเลยนะครับผมมันก็จะเรียกว่า ไม่ได้ ทั้งไม่ได้ช่วยและเอาจริงเนี่ย มันอาจที่จะอันตรายด้วยนะครับคือมันอาจจะไปขัดลักษณะของการควบคุมของขาเราได้ไงจากปกติเรามันควรจะต้องแบบอิสระกว่านี้แต่กลายเป็นว่าการที่ มันดีเทคแล้วมันช่วยขยับขาเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นทิศทางที่ไม่ตรงกันเพราะอย่างเนี้ยก็มีเหมือนกันที่บางจุดเนี่ยคือมันช่วยขยับนะแต่มันกลายเป็นว่า มันไม่ใช่ลักษณะของการปั่นจักรยานไงมันคือลักษณะของการวิ่งอ่ะ มันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันไปช่วยเสริมกำลังแบบผิดๆนะครับ
คือถ้าเราลองไปสังเกตตอนที่ปั่นจักรยานดูเนี่ยคือตอนที่กล้ามเนื้อเราใช้แรงสุดจริงๆเนี่ยตอนไหนฮะตอนที่เรากดตัวของที่ปั่นเนี่ยลงไปซึ่งหลักๆเลยของเจ้าตัว dnsys เนี่ยอันเนี้ยมันคือมันช่วยยกไงมันก็เลยทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยมันแทบที่จะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมที่เราจะเหยียบกดลงไปทำให้ปั่นจักรยานเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมสรุปคือเอาไปปั่นจักรยานเนี่ยไม่ช่วยนะฟังถึงตอนนี้ก็ดูน่าใช้งานดีใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆมันก็จะยังมีผลข้างเคียงแล้วก็ข้อควรรู้อยู่เนาะตัวผลข้างเคียงในการใช้งานเนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่ามันไม่ใช่ว่าตัวเนี้ยพอใส่แล้วมันจะรู้สึกเบาขนาดนั้นนะครับการที่เราวิ่งระยะทางที่ไกลขึ้นหรือว่าแบกน้ำหนักที่หนักขึ้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นแค่ความรู้สึกณตอนนั้นว่ามันไม่เหนื่อยแต่ว่าในความเป็นจริงคือคุณก็ยังวิ่งที่ระยะทางไกลขนาดนั้นคุณก็ยังแบกของที่น้ำหนักขนาดนั้นอยู่วันยังค่ำเนาะอย่างวันที่เราไปที่เขาวงพระจันทร์กลับมาเนี่ยคือตอนลงเขามา จริงๆมันก็ช่วยอย่างที่บอกในคลิปแหละนะครับผมแต่ว่า1วันหลังจากที่เราไปปีนเขามาเนี่ยบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแบบคือตึงโคตรๆเลยเนี่ย น่องครับเต็มๆแต่ยังดีว่าก็จะไม่ได้มีอาการปวดเข่าปวดข้ออะไรตามมานะครับแล้วก็หลังจากเขาวงพระจันทร์มาเนี่ยราวๆประมาณ1อาทิตย์ครับอันนี้เราก็ไปวิ่ง ที่ประมาณ8กิโลนะครับกับร่างกายที่ไม่ได้ฟิตร่างกายมาเพื่อวิ่ง8กิโลมาก่อนนะอันนี้ก็จะมีผลข้างเคียงตามมาอยู่พอสมควรนะครับผมคือตรงหลังล่างจะแอบปวดๆนิดหน่อยนะครับกลายเป็นว่าขาจะไม่ได้มีอาการเมื่อยล้าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกคือกลายเป็นว่าเข่ากับข้อเท้าเนี่ยมีอาการตึงๆขึ้นมานิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือยังไงเรื่องของความเหนื่อยล้าแล้วก็ความเครียดของกล้ามเนื้อเนี่ยอันนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิมแน่ๆนะครับเพราะว่าเอาจริงคือมันก็จะกลายว่าร่างกายทั้งหมดทุกส่วนที่ตัวของ exoskeleton เนี่ยมันไม่ได้ช่วยมันก็คือปีนเขา 3,700 เต็มๆนะครับแล้วก็วิ่ง8กิโลแบบเต็มๆแบบที่แทบจะไม่ได้วอร์มอะไรไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องที่คนสนใจแล้วก็ถามมาเข้ามาเยอะมากๆเลยเนี่ยก็คือเจ้าตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยคือสามารถใช้กับผู้ป่วยหรือว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยได้ขนาดไหน ก็จะมีถามมาทั้ง คนที่เป็นพาร์กินสันบ้างมีคนถามที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงบ้างประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วเนาะก็คือจริงๆเขามีเขียนเอาไว้อยู่แล้วนะครับแบบเป็นอย่างเป็นทางการเลยว่าถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนี้ ไม่ใช่สำหรับคุณและอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับโดยตัว AI ที่โดนออกแบบมาเนี่ยอันนี้จะเป็นการอ่าน pattern อ่านจังหวะในการเดินของเราเท่านั้นแต่ว่าจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะครับ โดยบุคคลที่มีปัญหาทางด้านการเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยคือโดยมากก็มักจะมีเรื่องของการทรงตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม แล้วถ้าเกิดใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยเอาจริงคืออาจจะไม่ได้ช่วยหรือว่าก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ต่างหากนะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าเขาแบบไม่อยากที่จะให้ใช้งานเลยนั่นเองเนาะแต่มันอาจจะมีประโยชน์เล็กน้อยสำหรับใครที่กำลังต้องการจะฟื้นฟูร่างกายใช่ไหมครับผมไอ้เจ้าตัวของ dnsys เนี่ยคือมันจะมีเป็นโหมดที่เรียกว่าโหมด Aqua เนาะคือแทนที่มันจะช่วยเสริมแรงเราในการที่เรายกขาเนี่ยอันเนี้ยมันจะช่วยต้านนิดหน่อยทำให้เราต้องออกแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยคือถ้าว่าคุณต้องการที่จะฟื้นฟูร่างกายอยู่ต้องการออกแรงให้มากขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้กล้ามเนื้อมันสร้างขึ้นมาได้มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยอันเนี้ยก็น่าที่จะช่วยได้นะครับซึ่งในโหมด Aqua เนี่ยประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของมันเนี่ยก็คือจะเป็นสำหรับตอนที่เราลงจากบันไดลงมานะครับผมซึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าหรือว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพจริงเนี่ยอันนี้เท่าที่ผมลองไปดูมา ตัวที่น่าจะ มีประโยชน์แล้วก็อาจจะตอบโจทย์ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยน่าจะเป็นตัวใหม่ของทาง dnsys นะครับที่ตรงนี้เนี่ยคือเขาจะออกเป็นรุ่น dnsys Z1 ออกมานะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ใส่ตรงบริเวณข้อเข่าตรงนี้โดยเฉพาะเลยอันนี้เนี่ยที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยเป็นเพราะว่ามันจะช่วยลดแรงกระแทกต่อเข่าเนี่ยเขาบอกว่า น่าจะสูงถึง 50% นะครับ แล้วมันยังช่วยส่งแรงตอนที่เรากระโดดอีกต่างหากนะครับ ก็เรียกว่าน่าสนใจเหมือนกัน ตรงนี้ใครเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเผื่อเราจะไปหามาลองเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของราคานะครับผมอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้ที่สุดละตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกเลยที่เราไปเจอมาเนี่ยอันนี้เขาจะยังอยู่ในช่วงของการระดมทุนใน Kickstarter นะครับซึ่งราคาตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นราคา Early Bird เนาะเขาจะคิดราคาอยู่ที่ 599 เหรียญ มันก็จะอยู่ราวๆ 20,000 กว่าบาทนะครับ รวมค่าขนส่งอีกประมาณ 20 เหรียญเข้าไปก็ประมาณอยู่ที่ 620 เหรียญนะครับผมก็เนี่ยตก 20,000 นิดๆ แล้วก็ยังจะมีเป็นค่าภาษีต่างๆ ก็รวมๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ 30,000 ได้นะครับ โดยปัจจุบันถ้าเกิดว่าใครต้องการจะสั่งเนี่ย อันนี้ต้องเข้าไปที่หน้าเว็บของทาง dnsys นะครับ อันนี้เนี่ยราคาก็จะขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 899 เพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆ รวมแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ยังไม่รวมค่าขนส่งกับค่าภาษีต่างๆ เบ็ดเสร็จก็ตีไปราวๆเกือบๆ 40,000 นะ อันนี้ถ้าให้ผมตีแบบคร่าวๆเร็วๆ ไม่เกิน 40,000 แล้วกัน 30,000 กว่าๆถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็ไปลองกดกันดูเองแล้วกัน แต่ถ้าถามส่วนตัวผมนะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพ ผมว่าอย่าไปเสี่ยงซื้อมาแล้วอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนว่ามันจะคุ้มไหมกับการที่เราจะเสียเงินไปกับอุปกรณ์ราคาประมาณ 3-4 หมื่นบาทเนี่ยแล้วก็น่าจะช่วยลดแรงลดน้ำหนักต่างๆเนี่ย save ไปประมาณ 30% ได้เนี่ย อันนี้ผมว่าคงขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าซะมากกว่า คือเอาจริงๆในสิ่งที่ผมว่ามันอาจจะสำคัญกว่านะ คือถ้าเกิดว่าทำร่างกายให้มันแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ฟิตร่างกายก่อนที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญกว่า เพราะถ้าเกิดย้อนไปดูตอนที่ขึ้นเขาวงพระจันทร์เงี้ย คือพอผมร่างกายไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ กับน้องที่ไปด้วยเนี่ยคือร่างกายเขาฟิตตลอดเวลานะครับผม อันเนี้ยคือมันชัดเจนว่าต่อให้ผมมีเครื่องช่วย ผมก็ยังสู้น้องเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับ ฟังแบบนี้แล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้คือเชียร์ให้ไม่ซื้อหรือเปล่า ก็ไม่ถึงขนาดนั้น คือผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นของที่น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เน้นเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ย ผมก็ยังมองว่ายังไม่คุ้มขนาดนั้นละกันที่จะเอามาใช้ แต่ว่ามันเป็นของนวัตกรรมที่น่าสนใจ ผมใช้คำนี้ละกัน ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะอุดหนุน อยากจะเล่นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมเนี่ย ผมว่าน่าสนเลยนะครับ ไปซื้อมาใช้งานกันได้นะ คือถ้าผมบอกว่ามันดีโคตรๆแล้วแบบมันทำให้ชีวิตแบบดีแบบเวอร์ๆไปเลยเนี่ย ผมว่าผมกำลังจะ overclaim กับสินค้าตัวนี้ไปนิดนึงนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ต่อคำถามกับหลายๆคนที่สนใจเจ้าตัวของ dnsys X1 Exoskeleton ตัวนี้ไปครบถ้วนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมนะครับผมอยากจะรู้อะไรยังไงก็มาคุยกันต่อได้ในคอมเมนต์เลยละกันนะครับ ก็คลิปนี้เราลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครถูกใจยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ รอติดตามมาได้ว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาลองให้อีกนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ